ครับทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ นักชกจากอังกฤษครับเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฮกเกอร์ตี้เองเนี่ย ต่อยในรุ่นเดียวกัน
ครับรุ่นฟลายเวทนะครับ ดูครับตอนนั้นนี่กำลังห้าวเลยนะครับสำหรับแฮกเกอร์ตี้ครับ
กติกามวยไทยนะครับ
ผมนี่ชอบภาพประเจียดกางเกงเขามากเลยฮะ
ปี 2019 นะครับสำหรับไฟนี้ครับ
แฮกเกอร์ตี้เองก็ ชกกับทั้งรถถังชกกับ 3A
ใช่ครับ แม่ดูการยืนมวย ดูกางเกงมวยผ้าประเจียดนี่เป็นนักมวยไทย 100% แหละครับแฮกเกอร์ตี้คนนี้
ก็เริ่มฝึกฝนมวยไทยมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบนะครับเหมือนเด็กไทยเราเป๊ะเลยครับ
ครับ
นี่คือผลผลิตที่เติบโตมาจากอังกฤษครับคุณผู้ชมครับไม่ได้มาฝึกซ้อมอยู่ที่เมืองไทย
ถีบแรงมากครับแฮกเกอร์ตี้คนนี้ครับ ดูไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีของรถถังเลยนะครับ เจอนักมวยไทยมาแล้วหลายคนครับ 3A มงคลเพชร เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ แล้วก็ไฟนี้มาปะทะกับรถถังจิตเมืองนนท์ ดูครับถีบหงายเลยครับ นี่แหละครับทีเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งครับลูกถีบของแฮกเกอร์ตี้ รถถังก็ยังไม่เร่งนะครับ คือแข้งซ้ายของแฮกเกอร์ตี้ครับรูปร่างนี่แฮกเกอร์ตี้ยาวกว่าชัดเจนเลยครับ
นี่เป็นการป้องกันแชมป์ของแฮกเกอร์ตี้นะครับ
ครับ
ซึ่งแชมป์เส้นนี้ได้มาจาก 3A ไก่ย่าง 5 ดาวครับ นักกีฬาจากประเทศไทยของเราครับ เนี่ยครับธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
ชนะ 3A ชนะโจเซฟลาซิลี่ครับ แม่เรียกว่ารุ่นนี้นี่ตัวเก่งๆแฮกเกอร์ตี้ชนะมาหมดแล้วครับ ก็เลยทำให้ไฟนี้ รถถังขึ้นชิงแชมป์ครับ แม่ก็เกงสีเดียวกันนะเกงสีน้ำเงินเงี้ย
ก็ดูที่บริเวณข้อมือนะครับ เทปพันมือครับเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินครับแยกกันตรงนั้นครับ ขยับเข้าหานะครับรถถังครับ แหมก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วครับยืดหยุ่นต้องเป็นครับ ยืดหยุ่นต้องเป็นเลยแหละครับเพราะว่า5ยกครับ ยกละ3นาทีออกซ้ายสูงครับแฮกเกอร์ตี้ มีความเป็นมวยสูงมากครับบัตร 1-2
ชกในรุ่นฟลายเวทแต่ตัวใหญ่มากนะครับ รูปร่างดีจริงๆครับ ไม่เกิน135ปอนด์ครับเวทนี้โอ้โหพยายามฟันศอกเตะก้านคอไม่โดนครับ รถถังก็หาจังหวะนะครับหาจังหวะเข้าไปต่อยครับนี่ฮะจะเจอลูกถีบสกัด นี่ครับพยายามจะต่อยไล่ 1-2 ครับมีบวกโต้เหมือนกันครับแฮกเกอร์ตี้ครับ
มองหน้าครับมองหน้าครับ โอ้เนี่ยครับสัญญาณแห่งความมันครับ เรียกว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยทำยิมขึ้นมาเองเลยนะครับ แล้วก็ส่งเสริมลูกมาตั้งแต่เล็กๆฮะตั้งแต่7 ขวบอ่ะ ถือว่าชอบมวยไทยมากครับ จังหวะถีบซ้ายครับของแฮกเกอร์ตี้ คือถ้าเกิดไม่ดูตั้งแต่คอขึ้นไปครับผมทอง ตาน้ำข้าวเนี่ยนะครับก็คิดว่าเป็นคนไทยเลย
ครับผม
การยืนมวยทรงมวยการออกอาวุธครับถือว่ายอดเยี่ยมครับ
ก็ได้เข็มขัดมาจาก 3A ไก่ย่าง5ดาวครับแฮกเกอร์ตี้ครับ
เอาละครับยกที่2ครับคุณผู้ชม นี่คือการป้องกันแชมป์ของ แฮกเกอร์ตี้นะครับเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
รถถังเองก็ถือว่ายังไม่เร่งเต็มร้อยนะครับ ดูจาก ตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อยๆหาจังหวะเข้าไป ออกอาวุธครับ โอ้โหแข้งซ้ายครับแม่เป็นมวยที่ เตะซ้ายหน้าได้แม่นจริงๆครับแฮกเกอร์ตี้ตัดลำตัวครับยังไม่โดนครับ เอาละครับรถถังเริ่มขยับ เร่งเกมเดินเข้าหาแล้วครับ
เนี่ยครับดูลีลาของแฮกเกอร์ตี้ไปก่อนครับคุณผู้ชม แล้วก็จะเจอกับน้องโอครับ 22 เมษายนนี้ครับ
ขยับเวทขึ้นมาชกแบนตัมเวทนะฮะเจอน้องโอครับ จากรูปร่างของเขานี่ก็ถือว่าไม่เป็นรองนะฮะขยับเวทขึ้นมา รูปร่างสูงยาวมากครับ
โอ้โหดิวครับเปลี่ยนเป็นกาดซ้ายทีขวาที ดูการยืนกาดมวยครับ ไม่หมูแน่ครับสำหรับน้องโอครับ ถีบซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้
รถถังเองก็ถือว่ายังคิดหนักอยู่แหละครับตอนนี้ ยังไม่กล้าผีผามครับ
คือไม่เร่งนะครับดูเหมือนจะต้องบริหารพละกำลังพอสมควรเหมือนกันครับ ถึงไม่เร่งก็ต้องออกนะครับต้องโต้ครับรถถังครับขยับเข้าหาครับ แฮกเกอร์ตี้พอรถถังขยับแฮกเกอร์ตี้ถอยครับเอาละครับสาดแข้งซ้ายมาครับถีบขวาครับรถถังครับ
ยังไม่ได้จังหวะต่อยนะครับรถถังครับเอาละครับเตะขาพยายามจะต่อยหมัดครับ วงในก็ยังมีศอกครับแหมจังหวะ กรรมการกำลังจะแยกพอดีครับ
ก็ โบยเล็กน้อยครับแฮกเกอร์ตี้ครับถือว่าเป็นของแถมที่ไม่อยากได้ครับ กรรมการก็ต้องเตือนรถถังนะครับคือ ถ้าเกิดเป็นกรรมการเมืองไทยนี่จะใช้วิธีสัมผัส นะครับแล้วก็พูดไปด้วยครับแต่ต่างชาตินี่คือสั่งหยุดก็ต้องหยุดนะฮะ คือคนไทยนี่สั่งหยุดยังต้องแถมอะฮะ
ขยับครับรถถังครับแม่ผู้ท้าชิงก็ต้องเปิดเกมแล้วครับ อยากจะเอาเข็มขัดกลับบ้านครับเอาแล้วครับเริ่มจะเน้นแล้วครับรถถังเตะขาครับ น่าจะเข้าไปคือเตะขาก่อนครับให้พะวงครับแล้วก็ หาจังหวะต่อยหมัดถีบหน้าเลยครับแฮกเกอร์ตี้เอาแล้วครับตัดลำตัว นี่คือลูกเก่งของรถถังเลยนะครับหมัดตัดลำตัวครับ
หมดยกที่สอง เอาละครับไม่เป็นไรครับขอโทษกันไปขอกันกินมากกว่านี้ครับแต่อย่าบ่อยครับ
ลูกถีบของแฮกเกอร์ตี้ก็ยังสร้างปัญหาให้รถถังอยู่ไม่น้อยแล้วครับ
เกมของรถถังคงจะเดินเร็วขึ้นนะครับอุ้ยแข้งซ้ายขึ้นก้านคอครับ <laughs> รถถังนี่สะบัดคอบอกไม่เป็นไรครับไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับเดินเร็วขึ้นครับหมัด1 2 3ล่างสลับบนและกดแขนแฮกเกอร์ตี้เอาไว้ครับตีเข่าขวาครับแฮกเกอร์ตี้ เข่าซ้ายโต้จากรถถังครับ เด้งตีเข่าขวาครับรถถังครับ เอาละครับอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับรถถังไม่ใช่รถถอยครับขยับเดินต่อ
ก็เน้นหมัดแล้วครับ แล้วก็ลูกเตะขาครับเตะซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้ หมัดของรถถังครับมาแล้วครับยกนี้ ออกเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยครับ
แฮกเกอร์ตี้เองก็พยายามบวกขวาคืนเหมือนกัน ภาพประเจียด ขยับให้เข้าที่เข้าทางครับเดินต่อนะครับอู้ต้องระวังนะครับจังหวะจะฮุกซ้ายลำตัวเนี่ยแข้งซ้ายหน้าครับขึ้นคอเลยนะครับ
ขยับเข้าไปครับรถถังครับตอนนี้นี่ต้อนเข้ามุมครับ เตะขาต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัดครับโอ้โหชุดนี้ของรถถังครับ โอ้ได้ลุ้นเลยครับแฮกเกอร์ตี้ก็พยายามจะโต้แต่ยังไม่โดนครับ แม่วนไปรอบเวทีครับแฮกเกอร์ตี้
พยายามงัดศอกด้วยครับถีบซ้ายครับรถถังนี่ต่อยลำตัวครับเนี่ยครับคือซ้ายนี่เล้นลำตัวครับ
เอาละครับชุดนี้ของรถถังครับแม่หมัดของรถถังดูจะแม่นกว่านะครับแฮกเกอร์ตี้ชักมีอาการแกว่งให้เห็นเหมือนกันครับ เตะซ้ายครับหมัดของแฮกเกอร์ตี้ก็เฉียวไปเฉียวมาครับแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง
คือออกหมัดได้น่ากลัวนะครับออกแข้งดีครับเพียงแต่ว่าความแม่นยำเท่านั้นเองครับที่รถถังดูได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ครับรถถังเดิน ขยับไปครับแฮกเกอร์ตี้แย็บซ้ายครับพยายามวนครับตามเข็มนาฬิกาครับ เนี่ยครับออกซ้ายหลุดครับแม่จังหวะเตะออกกล้ากลัวไปนิดนึงครับแย็บซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้รถถังต่อยขวาลำตัวครับนี่ครับหนักๆครับแล้วก็สับศอกขวาสับศอกซ้ายครับ
มาจากหลายทิศทางแล้วครับทั้งหมัดตัดลำตัวขึ้นใบหน้ามีศอกครับเอาออกไปเลยครับ สับคืนเหมือนกันครับแฮกเกอร์ตี้พยายามจะเทให้ล้มลงไปเลยครับรถถังครับ
ลุกขึ้นมาเร็วครับแฮกเกอร์ตี้ เกมเดือดแล้วนะครับ ถีบซ้าย กางเกงของแฮกเกอร์ตี้ก็ปักเป็นภาษาไทยนะครับ ออกซ้ายหน้าครับแยบซ้ายแยบซ้ายครับ รถถังเตะซ้าย แฮกเกอร์ตี้แย่จ้ะครับยังชกในทรงจังหวะ2อยู่นะครับ ออกแข้งซ้ายหน้าครับแฮกเกอร์ตี้ครับ
ช่วงปลายยกแล้วครับรถถังยังบุกต่อเนื่องครับ เตะขาครับ หมัดนี้ไม่โดนเตะขาอีกทีหนึ่ง ปัดล้มลงไป
เอาละครับไปอีกครับแฮกเกอร์ตี้ก็ไม่จะถอยนะครับโอ้หมดยกที่3ครับผ่านไปครับดูภาพช้าๆชัดๆนี่ครับต่อยขวาลำตัวแล้วก็ ฮุกซ้ายบนนะครับ หมัดขวาครับเต็มกกหูครับหมัดนี้ ไฟประวัติศาสตร์นะครับ หมัด 1-2 ครับรถถังเดินเร็วขึ้นครับถีบซ้ายแฮกเกอร์ตี้โอ้โหฮุกซ้ายครับงัดศอกครับต่างคนต่างงัดศอกซ้าย
โอ้โหดูครับอาวุธของทั้งคู่นี่เรียกว่า คือหวังผลได้เลยครับเพียงแต่ว่าใครจะแม่นกว่าเท่านั้นเองครับ รถถังก็ตอนนี้นี่ต่อยไปขู่ไปครับ มีหมัดตัดลำตัวขึ้นบนมีศอกครับแฮกเกอร์ตี้ต้องวนไปรอบเวที นี่ครับเตะขาให้พะวงครับแล้วก็ต่อยลำตัวครับโอ้โหแล้วขึ้นบน มีอาการจุกครับแฮกเกอร์ตี้ครับเอาแล้วครับมีอาการแบบนี้เปิดช่องให้รถถังแล้วครับ
คือโดนลำตัวบ่อยมากครับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยครับพอออกอาการจุกนี่รถถังรู้เลยนะครับว่าเขาจะต่อยตรงไหนครับ ก็ในลำตัวนะครับเผลอๆอาจจะมีบริเวณใบหน้าครับ ขยับเข้าไปครับหมัด 1-2 เนี่ยครับโอ้โหไปพะวงลำตัวนะครับแล้วไปเปิดบนปุ๊บโดนเปรี้ยงเข้าไปเลย
เอาละครับ โดนนับ8ไปแล้วครับแฮกเกอร์ตี้ แม่ตัวใหญ่ล้มดังครับ บุกต่อครับรถถังครับ โอ้โหดูครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดศอกก็มาครับ พยายามจะถีบครับตอนนี้นี่ขอเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับแฮกเกอร์ตี้
เย็บซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้ครับ ก็ยังพลิ้วได้อยู่ครับ โอ้พอเสียนับนี่ไม่รีบร้อนนะครับไม่เร่งรีบครับ ไม่เร่งรีบที่จะเอาคืนครับรถถังกวักมือเรียกครับจะไปไหนครับจะไปไหนมาชกกันดีกว่า ก็เกมใครเกมมันครับ แยบซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้ครับยังชกอยู่ในทรงเดิมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทั้งที่โดนนับไปแล้วนะครับแฮกเกอร์ตี้ออกแข้งซ้ายหน้าครับถีบเอาไว้ คือจริงๆแล้วนะตอนนั้นนี่แฮกเกอร์ตี้เองก็ยังไม่ได้โตเต็ม weight เท่าไหร่นะครับ
ครับ แม่ดูตอนนี้นี่รถถังตอนนี้พยายามจะน็อกให้ได้เลยนะครับแต่ว่ามาสู้กันหน่อยสิ แม่ถอยเยอะไปหน่อยครับ
<laughs> เอาล่ะครับ แม่มีลีลายียวนครับจะกวนอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับกวนตรงไหนก็อัดตรงนั้นแหละครับ ไปแล้วครับรถถังครับถีบเอาไว้ครับแฮกเกอร์ตี้ นี่ครับแม่ลีลาไม่เบานะครับก็เหลือแต่อาวุธเท่านั้นแหละครับคือลีลาโอเคแหละฮะเหลืออาวุธครับ
ยังไงครับแฮกเกอร์ตี้ฟื้นหรือยังครับ รถถังก็ ต่อยไปคู่ไปครับตามสไตล์ของรถถังครับ หมดยกที่4ครับ
เนี่ยครับแต่พอเกมจบนะจะสังเกตเลยนะครับโอ้มีความเป็นสุภาพบุรุษมีความเป็นมืออาชีพสูงมากทั้งคู่ครับ คือก็ยียวนกันในเกม เรียกว่าป่วนประสาทคู่ต่อสู้ครับทำให้คู่ต่อสู้นี่บางทีนี่จะอาจจะเสียสมาธิได้ครับ จังหวะฮุกซ้ายไปแล้วก็ขวาครับปากครึ่งจมูกครึ่งครับ เดินต่อครับรถถังครับ
ยังเดินนะครับถึงแม้ว่าจะได้นับยก4ยังไม่โดนครับ นี่ฮะ
ก็เป็นลีลารถถังที่แฟนมวยนี่ชื่นชอบนะครับเนี่ยครับแล้วก็เป็น
ครับ
เอกลักษณ์ของเขาเลยครับในการที่จะเล่นกับแฟนๆแบบนี้ครับแฟนๆชอบครับทำให้รถถังกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ทั่วโลกรู้จักไปแล้ว
ครับ แต่พอชกเสร็จรถถังก็จะก้มกราบทันทีนะฮะ ดูก็ผ่อนเกมไปครับรถถังครับ นี่ฮะแล้วก็ปัดขาล้มลงไป แม่แฮกเกอร์ตี้เองก็เหมือนจะ กลัวหมัดเหมือนกันนะครับไม่กล้าเดินครับ หลังจากที่โดนนับยกที่4
พอจะเดินก็เหมือนเดินไม่จริงนะครับแฮกเกอร์ตี้ ถีบซ้ายครับถีบสวยครับ แต่ไม่มีลูกต่อเนื่องครับแฮกเกอร์ตี้ครับ เพราะว่าพอโดนถีบเสร็จปุ๊บรถถังมีน้ำโหครับเดินคืนบ้างครับ ดักถีบเอาไว้บัตร1 2 3ครับ ออกซ้ายหน้าครับแฮกเกอร์ตี้
นี่ครับคู่ไปเรื่อยครับรถถัง
คืออาจ ครับคือแฮกเกอร์ตี้ดูจากอาการมวยของเขาดูเหมือนจะประเมินครับประเมินตัวเองไปด้วยครับว่าแหม ตัวเองก็สามารถที่จะออกอาวุธได้ดีอยู่นะครับ
ดูโดนหมัดของรถถังตัดลำตัวทีไรก็ ต้องเอาแขนมาบล็อกมาป้องกันไว้ครับ
คือถ้าเกิดแฮกเกอร์ตี้ประเมินว่าตัวเองนี่เป็นรองและโดนนับด้วยเนี่ยแกคงจะขยับตัวเดินแล้วครับ นี่เป็นยกที่5แล้วครับไม่มียกแก้ตัวนะครับ ถีบซ้ายครับแฮกเกอร์ตี้แต่ว่าถีบดีมากครับถีบแม่นยำ ได้น้ำหนักด้วยครับ หมัด 1-2 ครับแฮกเกอร์ตี้ น่าจะเป็น
จิ้มตาเนี่ย
นิ้วจิ้มตาครับคงจะ บอกกรรมการครับฟ้องกรรมการอย่างนั้นครับ
ช่วงปลายยกแล้วครับ ก็ขู่ไปเรื่อยครับรถถังนี่ฮะ จังหวะ เสียหลักล้มลงไป
ท้ายๆแล้วครับ ท้ายๆครับปลายยกที่5ครับ เตะซ้ายหลุดครับแฮกเกอร์ตี้ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2562 ครับย้อนหลังกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ จากรถถังจิตเมืองนนท์ครับ จากไอ้ถังตอนนี้เป็นเสี่ยถังแล้วนะครับ ต่อยมวยก็รวยได้ครับและก็การให้เกียรติคู่ต่อสู้สำคัญที่สุดครับ เนี่ยครับก็เหลือแต่มิตรภาพดีๆครับ จุ๊บซะเลยครับทางด้านของแฮกเกอร์ตี้
Ladies and gentlemen, after 5 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three
เป็นการชนะแบบเอกฉันท์ครับ
in favor of your winner by unanimous decision.
รถถังจิตเมืองนนท์ครับนั่นเป็นจุดเริ่มของเสี่ยถังนะต่อยมวยก็รวยได้ครับกลายเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งของเมืองไทยครับที่คนทั่วโลกรู้จัก
ครับ